สวัสดีค่ะทุกๆท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินแนวบ้านสวนนะคะ เราอยู่กันที่คลอง สิบสี่ ถนนรังสิตนครนายกกิโลเมตรที่ สามสิบห้า องครักษ์นครนายกนะคะ ด้านหลังของตุ๊กนะคะ คือตัวอย่างการเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินของคุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะนำบ้านน็อกดาวน์มาตั้งแล้ว หรือว่าจะล้อมรั้วปลูกต้นไม้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มปรับพื้นที่นะคะ เริ่มทำ footing ทำฐานรากนะคะ เดี๋ยวก็จะนำน็อกดาวน์มาตั้งเร็วๆนี้นะคะ ส่วนตอนนี้แปลงที่ว่างนะคะสามแปลงเล็กของเรานะคะ ว่าง SP หนึ่ง แปดสิบเอ็ดเอ่อแปดสิบห้า ตารางวา แล้วก็ SP สี่ ห้าสิบเอ็ด ตารางวา SP หก ห้าสิบเอ็ด ตารางวานะคะ SP หนึ่ง ตารางวาละ เก้าพันห้าร้อย บาท SP สี่ และ SP หก ตารางวาละ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขาย แปดสิบแปด เท่านั้นค่ะ สวัสดี